Thẹn thùng nhìn em quay gót đi mãi, anh đứng chết lặng trong mưa. Dù rằng bên em đã có ai, nhưng nơi đây anh vẫn còn chờ. Ngọt ngào em trao chẳng thấy, nhưng chỉ toàn chua cay. Cố xóa những phút giây ngày mà bên nhau bao ước.
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ไหลติ้วแชแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเล่นนาคอสนะครับผม ไม่รู้จะเล่น skin อะไรดี อุ้ยเล่น skin นี้แล้วกัน เท่จัง ID ใครเนี่ย อุ้ยอุ้ยเท่จริงๆเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เจอเป็นลิงฟาร์มนะครับ แล้วก็รอเลี้ยว กับอลิสนะ ก็น่าจะล้วงยากอยู่นิดนึง เพราะว่าเป็นเทลนะครับผม เรามาดูกันครับว่าเกมนี้จะเดินเกมยังไง ไปเลย โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับผม ผมจะอัพ1ก่อนนะ แล้วก็เกมนี้จะออกเป็น damage นะครับผม เพราะว่าน่าจะไม่มีตัวไหนที่ kill เราได้นะครับ อุ้ยเอฟเฟกต์สวยจริงๆเลยบู อยากไปเวทบุเลสเขาจัง ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปด้วยไหม ไม่ไปดีกว่า นี่แล้วก็ตีนะครับ 2 3 4 นะครับ knock up แล้วเราก็ใช้ skill 1เหมือนเขาจะมานะครับ ไม่ได้นะครับผม โอเค น่าจะตายนะครับผม แดดกลับปึ๊บปึ๊บ โอเค โดนดึงนะครับ เราเล่นต่อนะครับผม โอเค น่าจะได้อีกตัวหนึ่ง สวยครับ อุ้ย ตายไหมเนี่ย อุ้ย ไม่ตายครับ เราก็เอาเลเวลจากตรงนี้ไปเลยละกัน กลับบ้านครับผม โอเคนะ อุ้ย เขาลงมาเยอะนะครับผม นี่แล้วก็ป่าเขาอยู่ล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเล่นบอลได้เลย ไม่เอาแล้วครับ ต้นเกม Dark Slayer ไม่ค่อยมี ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ น่าต้องหลัง 4 นาทีขึ้นไปนะ นี่ครับ จังหวะเพื่อนบวกกันแล้วก็ เอามังกรครับผม ให้เพื่อนดึงความสนใจไว้ให้นะ โอเคครับ มีพนิตนะ โอเคครับ ข้างบน น่าจะต้องเล่นแล้วครับผม แก๊กดึงอากาศ แล้วรอเขาต้องออกมาเคลียร์คลิปนะครับ ถ้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคอลิส ulti นะครับผม ถือว่า knock up สวยครับ แล้วถอยออกมาก่อนนะครับผม ค่อยมาเก็บงานนะครับ แล้วถอยออกมาก่อนนะ เราเรียกกับ mage เอ้ย เราเรียกกับ carry นะครับ ไม่รู้อยู่ไหน โอเค ตายไหมเนี่ย อู้ไม่ตาย เมื่อกี้ถ้าเรายังฝืนต่อเราตายนะครับผม เราต้องออกมาเพื่อหาจังหวะเล่นนะครับ เห็นการทิ้งเพื่อนก็เถอะ ขอโทษด้วยครับ อุ้ย รอเลี้ยวนี่มันเล่นเป็นนะครับเนี่ย มันจะเอาทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย อุ้ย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 ผมตายเนี่ย ผมโดน drive ผมโดน drive ผมจะโดน drive ป้อม โอเคครับ แต่ว่า อยากได้อะ โอเค ลิงเขาแยกไปฝั่งนู้น โอเค ลิงเขาลงมาเอา เขาจะเอา dark นะครับ แล้วก็หยอกเขาไปนิดนึง ต้องขึ้นไปเล่นบนครับ จังหวะนี้ข้างบนเขาห้าวนะ ว่าเขาไม่เห็น carry แล้ว โอเค แถวนั้นน่าจะตายครับจังหวะนี้ ไม่ตายนะครับ อุ้ย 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 แรงเกินพี่ชาย ขอหาเลือดก่อนนะครับ แล้วขึ้นคีย์ที่เข้านะครับ แต่รอลิงเข้ามานะครับ โอเค ได้มา1คิวนะครับ เป็นลิงแล้วก็ เมจเขานะครับ 2 1 นะครับ รอ skill 2 เขากลับบ้านเลยนะครับ โอเค แก๊กดูดสวยนะครับผม แต่เราโดนฟันอะ โอเค reset ฟาร์มก่อนนะครับ จังหวะนี้ เพราะว่าถ้ายื้อไปก็ทำอะไรไม่ได้ ไอโอเหมือนจะ ping หรืออะไรครับเนี่ย เราเอามังกรนะครับจังหวะนี้ลิงน่าจะฟาร์มบูอยู่นะ ได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้นี่เขาอันตีไปแล้วนะครับ อุ้ยแต่สู้ยากนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยพี่ชายใจเย็นอู้ แรงจริงเลย ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ ทีมเราจะยื้อมังกรนะ แย่งได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับตายด้วยจังหวะนี้เขาเอามังกรเราต้อง ได้ป้อมนี้นะ รอลิง ลิงน่าจะวิ่งมาเอาปูนะ โอเค รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยพี่ชาย โอ้สรุปว่ารอดนะครับผม เมื่อกี้มอทอสได้คิวเทลนาด้วยนะ เขาน่าจะเอาดาร์ก คือเราเข้าไปยังไงเราก็ไฟไม่ไหวนะครับเรา4-5นะ เหมือนเขาจะโลนะเมื่อกี้ อุ้ยสวยมาก เทวนายิงฟรีนะครับตอนนี้แล้วก็มาล้วงเทวนานะครับผม สวยครับ อุ้ยสู้ไม่ไหวดูเลือดก่อน สวยครับผม โอเค นี่แล้วก็เอาป้อมกลางนะครับ อุ้ยอุ้ยอย่าตีผม อุ้ยเกือบตายนะครับป้อมตีนะครับเมื่อกี้ เราตัดคลิปตัวนี้นะครับถ้าตัดได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้กะจะกวนตีนเขานะครับ กะจะเคลียร์คลิปนะครับเมื่อกี้เคลียร์ไม่ได้นะ เฮ้ยมอทอสเล่นเก่งนะเนี่ย ได้เล่นเก่งครับตัวมันเป็นตัวใสสุดอยู่แล้ว อุ้ย โอเคครับเราตีป้อมนะตัดคลิปตัวหนึ่งนะครับ ต้องสังเกตแมปตลอดเวลานะ โอเคผมตาย เอื้อ พลาดมากครับแอคทีฟวิ่งมาพอดีเมื่อกี้ไม่มี skill หนีนะ โอเคเอา dark นะครับตัวนี้ ลิงเขาน่าจะดูอยู่นะครับ ไม่ก็รอเลี้ยวนะน่าจะดักป่า ต้องดูป่านี้นะครับ โอเคนะ ไม่มีใครไปโซนให้นะครับผม แทง2ตัวนะครับ วิ่งไล่คิวแครี่นะครับผม สุดยอดเลย อาจจะพลิกได้นะครับช็อตนี้ ด้ามมอทอสถึกมากอยู่ โอเค มอทอสไล่ แครี่ได้นะครับ แต่เมจเราตายนะ โอ้ย เข้าไปนู่น ลิงฆ่าไวโอนะครับ ต้องปล่อยป้อมนี้นะ โอ้ยไม่ได้อะ เข้าไม่ถึงนะครับผม ถ้าหาจังหวะเล่นนะครับ โอเค รอดไหมเนี่ย หายเป็นดูดเลือดนะครับ โอเค ได้เป็น3ตัวนะ โอเค กำลังไป เหมือนจะจบได้แล้วนะครับ จังหวะนี้ เราเรียกเข้าหลังนะครับ ก็จะปิ๊ง สวย อุ้ยแต่เราเรียกแรงมากเลยนะ ระเบิดอะแรงมากเลย ก็รวมอยู่ ก็พยายามอยู่ เราจะหลอกล่อลิงนะครับ แล้วพยายามเปิดแมปให้เพื่อนนะ โอเค เราตาย เอื้อ <laughs> พยายามเปิดแมปให้เพื่อนนะ แต่เราก็ตายเองนะ เราพลาดช็อตโง่ๆนะครับ เกมนี้เอาเป็นว่ามอทอสแปลกอยู่กันแล้วกันนะครับผม อันติตูมสวย คลิป2ตัวนะ อุ้ยเทลนาตีแรงมากเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนคีย์นะ เป็นดูดเลือดก่อน โอเค รอเทลนาเลย น่าจะกำลังเดินมานะ โอเค เขานึกว่าเราไปเอาดานะครับ อุ้ย ช็อตนี้เราเอา dark ได้นะ เหมือนเขาจะเล่นบนกัน โอเค carry อยู่นู่นนะครับ แก๊กตายนะ โอเค เราได้อยู่นะครับผม การเสียก่อเกิดที่ เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มยังไงไม่รู้สิ แต่ก็คุ้มนะครับ อุ้ยเขา flicker มาตีผมเลยนะครับ นี่เรารอ dark เข้าเลยนะครับผม ดูดเลือดครับ ดูดเลือดหน่อยครับ เขาจะตีแล้วนะครับ จะโดดไปตีป้อมนะครับ ระยะเทวนาเยอะเกินนะ เพื่อนไม่เข้าพร้อมกันนะครับผม จังหวะนี้ได้อยู่สวยครับผม แต่นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ จบเถอะ ขอร้องเลย 20 นาทีแล้ว ฮัลโหล ขอร้องล่ะ <laughs> เหี้ย โอเค ต้นเกมก็ได้ครับ เลทเกมนะขอผมยังมาเลยครับ สวย โอเคครับ ก็น่าจะจบจริงแล้วครับ ไบโอกิ้งยิงช็อตนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือชอบมากๆนะครับ ก็กดแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนดูอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you ครับ